โอ้โหแถวครับทุกคน หางแถว อือหือ อือหือ หางแถวอยู่นี่ โทษครับ
เออเรียกว่ายายตุ๊กก็ได้ค่ะยายตุ๊ก
ใหญ่ตุ๊กคลุกเส้น
ค่ะ อันนี้ที่แรกมันเป็นหมี่ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งหมูบะช่อ
เขาใช้เส้นอะไรแม่ผมยังไม่
ใช้ของเราเส้นหมี่กับเส้นเล็ก
อ๋อ
ค่ะมีสองเส้น
ทำไมทำไมใช้สองเส้นเนี้ย
เพราะว่าเส้นเล็กนี่มันเหนียวนุ่มจ้าลูกเดี๋ยวค่อยเคลียร์นะมันเหนียวนุ่มนะคะทานแล้วเส้นของที่ร้านเราจะไม่ติดเหมือนที่ร้านอื่น ค่ะส่วนเส้นหมี่นี่ก็มันก็เป็นเส้นหมี่คลุกคือโบราณเขาใช้เส้นหมี่ มันก็เลยกลายเป็นหมี่คลุกหมูบะช่อนี่มันเป็น ไฮไลท์ของร้านอ่ะเพราะว่าเราขึ้นชื่อว่าหมูบะช่อ หมูกรอบนี่เราเพิ่งมา adapt ขึ้นมาตอนหลังอันนี้พริกป่นนะคะเราจะใส่เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลถั่วพริกสามอย่างแต่ก๋วยเตี๋ยวเราเดี๋ยวรสชาติเราจะมีในตัวอยู่แล้วนะคะ ชิมก่อนก็ได้ค่ะก่อนที่จะคลุกเครื่อง มันจะมีเปรี้ยวเค็มหวานอยู่ในตัวนะคะ
อ๋อแม่แม่แม่ปรุงเอาไว้ให้แล้ว
คือเราปรุงอยู่ในน้ำคลุกนะคะ
อ๋อ
พอพอเรา
วันนี้หมูกรอบหมูกรอบทอดนาที
คลุกได้ที่อย่างเงี้ยบางคนเขาก็นิยมจะไม่ให้เรา ผสมเครื่องลงไปเขาก็ทานอย่างนั้นเลยค่ะ
ก็จะเป็น มีน้ำตาล
ค่ะมีถั่ว มีพริกนะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักนะคะคุณจะเห็นเลยว่าเรายังไม่ทันเสร็จเลยเขาตั้งแถวรอแล้ว เป็นร้านแรกที่ <laughs> ในเซเว่นโกที่เป็นอย่างนี้เมื่อก่อนนี้ขายอยู่ที่ตลาดเวิร์มาร์เก็ตค่ะ
อะไรนะ
เวิร์มาร์เก็ต
เวอร์มาร์เก็ต
เลียบคลองทวีวัฒนา
อ๋อ
ค่ะเราก็ขายที่นั่นแต่สาเหตุที่เรามาที่นี่เพราะหนึ่งที่นั่นอ่ะเขาเลิกไวเขาสามทุ่มตลาดวาย
อ๋อ
คนน้อยแต่ยอดเราได้เราก็ขายดี
ขายดีขายดี
ค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราอยากได้ยอดมากอ่ะ ต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนที่จะขาย เพราะว่าถ้าเปิดไปขายไปก็ไม่ได้ไม่เหมือนร้านอื่นค่ะ เราไม่ขายราคาที่มันจะแพงกว่านี้เราก็อยู่ราคานี้ค่ะแต่เพียงแต่ว่า
เนี่ยมารอกันแล้วเนี่ยเห็นไหม
อ่ะ เราก็เริ่มมายืนรอแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ให้เขารอบอกเขาไปอย่าเพิ่งรอเลย
อันนี้แม่ก็ทำเองเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะทำเอง
โอ้โห
ทำเองทุกอย่าง
หมูกรอบนี่ไม่ง่ายเลยนะ
ลูกค้ามาถ้ามาที่หลังก็จะไม่ได้ทานก็จะบ่นกัน ว้ามาไม่ทันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อยากกินกินหมูกรอบอะไรเงี้ยก็ต้องมาเร็วๆหน่อยต้องบอกลูกค้า มันเนี่ยสิบโล
เท่าไหร่นะแม่
วันสิบโลค่ะสิบกว่าวันนี้สิบกว่าโลเขาก็ชั่งเกินมา ได้แค่เนี้ยใส่ให้ลูกค้าลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ถามถึงบางคนเขาชอบเขาก็บอกทำไมวันนี้ไม่มีผักชี <laughs> บางวันลืมค่ะ
ก็
แช่ตู้เย็นนะคะล้างเสร็จเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ เราก็รีบๆนะบางทีเราก็ลืมอ่ะอายุมากแล้วอ่ะได้หน้าลืมหลังลูกปีนี้เจ็ดสิบค่ะค่ะเจ็ดสิบปีนี้ค่ะ
แม่น่าจะทด
พ่อเจ็ดสิบสองก็คือมาช่วยลูกคือถ้าไม่ใช่ลูกก็คงไม่ช่วยอะค่ะ บอกเลย ร้านนี้ลูกเป็นของลูกชายไม่ใช่ของแม่
ลูกชายนี่ใช่ไหมลูกชาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ลูกชาย
กิจการดีนะครับเนี่ย
อืม
<laughs> ครับ
ของลูกชายแต่สูตรนั้นก็เป็นของแม่ค่ะยายตุ๊กคลุกเส้น แม่ชื่อตุ๊กชื่อตุ๊กตาเขาก็เรียกกันยายตุ๊กยายตุ๊ก ค่ะก็อย่างเงี้ยค่ะ อีกสักพักหนึ่งอะลูกเพราะยังไม่ได้ลวกเส้นยังไม่ได้ปั้นหมูเลยนะคะต้องลวกเส้นปั้นหมูกันลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเอาผ้าไป อืมพ่อก็
ครับหน้าร้านนะครับ
ยังค่ะลูกแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งเข้าค่ะ ถั่วงอกก็บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่เอาแต่เด็กๆไม่ค่อยชอบทาน
ตัดใช่ไหม
ไม่งอกเนี่ยค่ะจะสั่งไม่งอก
อ๋อ
แต่บางคนก็บอกงอกเยอะๆ
แต่แม่ก็ขายหมดทุกวันนะ
<laughs> หมดค่ะไม่เคยเหลือค่ะ
เก่งจัง
ไม่เคยพอค่ะบอกเลย สิบลูก เส้นหมี่หมดเลย หน้าเนี่ยเนี่ยยืนเข้าไปนี่ก็ได้ลูกหรือจะยาวไปนู่นก็ได้ โอเคพอก่อน อืมอืมอืมเสบียง
บอกว่าลูกวนรอป้าตั้งแต่ป้า
จริงเหรอ สักครู่หนึ่ง
นี่ก็โดนคุณป้าตกมารอบนึงแล้วค่ะ ยืนวันนั้นยืนเกือบเกือบชั่วโมง
แล้วเป็นไงอ่ะ
โอ้ก็หนูก็ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยวันนี้หนูยอมปิดเร็วนะเนี่ยปิดบูธเร็วเพื่อมากินคุณป้านะ
แล้วได้ทานไปยัง
ทานไปแล้วค่ะ แล้วก็ซื้อไปฝากแม่ด้วยวันนี้ก็จะไปฝากแม่
เหรอคะ
แม่เคยนับไหมขายได้วันละเท่าไหร่
หมูหมูหมูสิบกว่าโลอะ
อืม มันบวกลบมาลูกประมาณพันหนึ่งอ่ะบวกลบนะ ทั้งห่อทั้งกล่องอะลูก ประมาณนี้ลูกประมาณนี้ทั้งห่อทั้งกล่องบวกลบ อาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้างหาเราต้องพูดไว้อย่างนี้ เพราะว่ากล่องก็สี่ห้าห้าร้อยกระดาษอีก กระดาษนี่ก็ปึกหนึ่งก็สามร้อยแล้ว นะคะ มันก็บางทีก็บวกสองปึกบางทีก็ปึกเดียวมันไม่แน่นอนเพราะบางทีก็ใส่กล่องเยอะ บางทีก็ห่อเยอะ รอแป๊บนะคะให้เซ็ตตัวก่อนเส้นเล็ก นี่ออเดอร์สิบกล่องเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วอ่ะพอก่อน เล็กสามมีหนึ่งแล้วลูกยังไงก็ต้องรอเส้นหมี่ รอหมูบะช่อด้วย เนี่ยนะเห็นไหมมันร้อนเนี่ย ทำให้ก่อนเดี๋ยวค่อยออเดอร์สิบกล่องเขา ตายร้อน อันนี้น้อยไปนิด ผสมนะลูก
พริกไม่ต้องเยอะนะคะ
อ่าผสมนะคะ
ได้ค่ะ
ทำให้ก่อนเลยเดี๋ยวสิบกล่องรอแป๊บ ไม่เผ็ดมากลูกพริกอันนี้ มันจะมีอยู่ตัววันนั้นซื้อมาโหเผ็ดมากเลยเผ็ดจนหูฉี่เลยลูก
ให้ลูกค้าปักตรงไปก็ได้นะ
ไหนอ่ะข้างหลังอะเหรอ เนี่ยถ้าป้าหั่นปลาเส้นเองอะรู้ลูกเส้นไม่เท่ากัน ใหญ่บ้างเล็กบ้าง <laughs> ถ้าลูกสาวหั่นนะเสมอ เดี๋ยวรอเส้นหมี่นะคะอีกกล่องหนึ่ง
นี่เป็นคนไม่ทานลูกชิ้นหมูนะคะแต่ทานของคุณป้าเนี่ย ครั้งแรกแล้วก็ก็ยอมทานอ่ะ แต่ถ้าที่อื่นคือไม่ทานเลย ไม่ชอบ
ลูกชิ้น
ใช่ค่ะ
หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ
หนูเชื่อค่ะ
กล้าพูดเลยค่ะ กล้าพูดเลยค่ะ ในราคาสามสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะคุณป้าให้เยอะมากค่ะ
โอเค หนึ่งกล่องผ่านไป อืมกำไรตรงนิดๆหน่อยๆอ่ะลูก เอาเขาเรียกอะไรอ่ะ เอากำลังใจดีกว่าลูก เอา เอาไม่ต้องมาก เราไปค้าขายแล้วเราค้ากำไรเกินควรมันก็ไม่ดีนะลูก
ใช่นะคะยังยังได้อยู่เนาะเพราะว่าสี่สิบก็ถือว่า
ถ้าถ้าขึ้นนะคะ ถ้าถ้าจะขึ้นเราก็ต้องซาวเสียงลูกค้า ว่าจะขึ้นได้ไหมจะขึ้นเท่าไหร่เงี้ยแต่เราคงยังไม่ขึ้นนะลูก
แต่ถ้าธรรมดาคุณป้าขายสามสิบก็ยังโอเค
ยี่สิบลูก
หมายถึงว่าถ้าเกิดขึ้นนะคะ
อ๋อ พิเศษสี่สิบเหรอ
พิเศษสี่สิบก็ยังใช่ค่ะคุณป้าขึ้นเถอะเชื่อหนู หนูเป็นคนทำอาหารทานเพราะฉะนั้นหนูรู้
<laughs> อืม
ค่าของมันเท่าไหร่
ใช่หมู
แล้วขายของเหนื่อย
หมูมันขึ้นนะคะ บางทีอ่ะ บางทีก็ลงมันไม่แน่นอนนะลูก มันขึ้นอยู่กับกับหมูเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลง อืม ของพี่เขาได้ก่อนแล้วลูก
ขออนุญาตสแกนนะคะ
ได้ค่ะ เนี่ย อันนี้สิบกล่อง อ่ะสี่แล้ว แป๊บนึงนะคะ ขอออเดอร์สิบกล่องก่อน พอดีเขาเอาเส้นหมี่เลยต้องรอ
เนี่ยคนกินเส้นหมี่เยอะนะ
อ่า อันนี้เขาออเดอร์ไว้สิบกล่องค่ะ คือเส้นหมี่นี่บางคนเขาบอกมันดีตรงที่มันไม่อืด
อ๋อ
คือบาทจะไปถึงไงฮะ อันนี้เขาสั่งไปต่างจังหวัดอ่ะเขาขอมาขอร้องอย่างที่บอกอ่ะ เอาไปต่างจังหวัดเขาก็เลยขอเป็นเส้นหมี่ไป ใครไม่ทานถั่วไม่ทานพริกบอกนะคะ เพราะว่าถ้าไม่บอกแม่ค้าใส่หมด โอเค หกเอ่อตลาดเซเว่นโกเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ขายที่นี่ที่เดียวค่ะ แล้วก็มาก็สักอย่าเร็วนะคะ สักห้าโมงห้าโมงครึ่งเนี้ย ถึงจะพร้อมขายค่ะ เดี๋ยวนะ ของเขาอีกสี่กล่องแล้วเจ้านี้กล่องนึง
ได้มาแล้วทุกคนผมสั่งแบบเอ่อ mix นะก็คือมีเส้นหมี่กับเส้นเล็กอะอยู่ข้างในนี้ด้วยนะ อันนี้สั่งแบบผสมนะทุกคนเป็น เส้นเล็กกับเส้นหมี่ผสมกันแล้วก็มีหมูบะช่อลูกชิ้น แล้วก็นี่นะหมูกรอบ นี่นะทุกคนนี่เป็นหมูบะช่อนะ โหชิ้นเบิ่มเลย ดูดิ โอ้โห อืม อืม เส้นเล็กทุกคน อืม ต้องโดนหมูบะช่อ อืม